Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0%หรือขับฟรี 90 วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ
เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร 1 กะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ในราคาเพียง 30,000 บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก GIA และ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาทนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันพุธที่ 17 กรกฎาคมครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของปีศาจแดงมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาเป็นรายการ Football Bloody Hell นะครับ หลังเกมที่แมนยูไนเต็ด แพ้โรเซนบอร์กไปในเกมอุ่นเครื่อง แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีเกมอุ่นเครื่องอีกเกมนึงนะครับในวันเสาร์นี้นะครับ ตอน 4 ทุ่มที่ยูไนเต็ดเจอกับ Glasgow Rangers นะครับก็เป็นเกมส่งท้ายละก่อนที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับในการทัวร์ อเมริการัวๆนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของยูไนเต็ดในช่วง รอบวันที่ผ่านมานะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนะครับจะเป็นส่วนมาก นะครับแต่ว่าก็จะมีประเด็นที่ เกิดการเคลียร์ขึ้นนะครับโดยลอรี่วิทเวล นะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งนะครับจาก The Athletic นะครับซึ่งก็เอามาเล่าให้เราฟังผ่านพอดแคสต์ Talk of the Devils นะครับที่อยู่ใน The Athletic นั่นเอง นะครับเป็นเรื่องที่แฟนๆหลายส่วนคาใจนะครับว่าตอนที่ไป ได้ตัวแดนแอชเวิร์ธมาเนี่ยมันจะต้องมีการคุยเรื่องค่าชดเชยใช่ไหมครับที่ต้องจ่าย ให้กับนิวคาสเซิลนะครับแล้วแฟนๆก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับบางสื่อก็บอกว่าน่าจะน้อยกว่า10ล้านปอนด์ นะครับบางสื่อก็บอกน้อยกว่า20ล้านปอนด์แน่ๆแต่ว่ายังไม่รู้ นะครับข้อมูลจากวิทเวลนะครับซึ่งได้ระบุในรายการ Talk of the Devils นะครับก็ระบุว่าค่าชดเชยตรงนี้เนี่ยนะครับมันใกล้เคียงนะครับกับตอนที่นิวคาสเซิลเนี่ย จ่ายนะครับเพื่อดึงแอชเวิร์ธมาจากไบรตัน นะครับซึ่งอยู่ที่ราวๆนะครับไม่เกิน 2.5 ล้านปอนด์ด้วยกัน ก็คือเป็นเงินค่าชดเชยที่ไม่ได้เยอะเลย นะครับแล้วก็วิทเวลก็บอกว่าคือยูไนเต็ดก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็ต้องการงบจำนวนหนึ่งนะครับในการที่จะลงบัญชีหรือว่าปรับแต่งบัญชีก่อนวันที่30มิถุนายน นะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็มีการไป พูดคุยเจรจากัน แล้วก็ตกลงกับนิวคาสเซิลจนได้ แล้วนิวคาสเซิลก็ไปตั้งพอลมิเชลนะครับขึ้นมาเป็นผอ.กีฬาคนใหม่นะครับ เมื่อได้ตัวเลขตรงนี้แล้วนะครับตามการรายงานของฟิตเวล นะครับที่ประมาณ 2.5 ล้านปอนด์นะครับโดยประมาณ นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ย สุดท้ายเราก็ไม่ยอมให้นิวคาสเซิลเนี่ย เขาเรียกเยอะๆนะครับเราสามารถจะตกลงดีลนี้ใน ราคาใน rate ที่มันไม่ สูงเลยครับ นะครับฉะนั้นถ้าสมมติว่าตามรายงานของวิทเวลจริงซึ่งวิทเวลคือ tier หนึ่งนะ ในการจัดการเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดี โยชัวเซิร์กเซ่จะมีการ ให้สัมภาษณ์ตัวเต็มนะครับแล้วก็ถูกเปิดเผยโดยสโมสรในคืนนี้เวลาประมาณ ถ้าเข้าใจไม่ผิดประมาณ 4 ทุ่มนะครับจริงๆเขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าสโมสรก็จะมา เผยแพร่นะครับในสื่อออนไลน์ค่ำคืนนี้ นะครับนั่นหมายความว่าดีลแรกของยูไนเต็ดเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วตอนนี้รอดีลที่2อยู่นะครับซึ่ง ในส่วนของดีลขาเข้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับไปว่ากันที่ดีลขาออกก่อน นะครับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดนะครับในที่สุดแล้ว ก็น่าจะสามารถบอกได้แล้วล่ะครับว่า done deal นะครับหรือว่าเป็นดีลที่เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว นะครับดีลของเมสันกรีนวูดเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสถานการณ์ก็คือว่าโอเคแหละ โอลิมปิกมาร์เซยนะครับตกลงค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับตามรายงานของทางออนสตีนเลยนะครับ tier 1 The Athletic 23.3 ล้านปอนด์คือเงินต้น 4.0 ล้านปอนด์นะครับหรือว่า 4 ล้านปอนด์คือ add-ons นะครับแล้วก็มี sell on clause หรือว่าสมมติในกรณีที่ทาง Greenwood เนี่ยนะครับถูกมาร์เซยนะครับขายต่อไปให้กับทีมอื่น แมนยูไนเต็ดก็จะได้ส่วนแบ่ง นะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยประมาณ 40-50% อันนี้เคลียร์ไปแล้ว นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ อย่างที่ทราบกันนะครับก็มีเทศมนตรีของมาร์เซยที่ชื่อเบดัวปายันเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับดีลนี้เท่าไหร่ก็ออกมา แสดง ความชัดเจนของตัวเองในการที่จะต่อต้านดีลนี้นะครับแล้วเรื่องมันก็เงียบไปสักพักหนึ่ง นะครับในสถานการณ์ที่รอแค่ไฟเขียวจากกรีนวูดว่าจะไปมาร์เซยไหมท่ามกลางสถานการณ์ที่ทีมในเซเรียอาหลายทีมก็ยังไม่ยกธงขาวสักทีเดียวนะแต่ว่าล่าสุดนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาไฟเขียวนะครับที่ต้องรอจากกรีนวูดก็ถูกเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วก็คือกรีนวูดเนี่ย ยอมรับนะครับที่จะย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซย ฉะนั้นสถานการณ์ในดีลนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับมันรอแค่การเดินทาง จากกรีนวูดนะครับไปที่ฝรั่งเศสไปตรวจร่างกายแล้วก็เซ็นสัญญา ซึ่งขั้นตอนตรงนี้นะครับมันก็คือหลังจาก Here we go ของ Fabrizio Romano คือตอนนี้ถ้าคุณไปดูของโรมาโน่เนี่ยเขายังไม่ได้ here we go กับกรีนวูดนะครับแต่ว่า ถ้าให้เข้าใจก็คือโรมาโน่ก็ play safe แหละแต่เอาจริงๆก็คือจากตรงนี้นะครับคือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าสมมติว่ากรีนวูดบินไปที่มาร์เซย์ก็คือ here we go แล้วครับไม่น่าจะมีอะไรพลาดละเว้นแต่ว่ามันจะมี การเปลี่ยนใจจากกรีนวูดนะครับแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งโรมาโน่อาจจะ play safe ตรงนี้ไว้นะครับเขาก็เลยยังไม่ here we go แต่เบื้องต้นนะครับผมคิดว่าน่าจะ 99.99% แล้วครับก็คือกรีนวูดไปโอลิมปิกมาร์เซย์ นะครับซึ่งก็เท่ากับว่ายูไนเต็ดก็จะได้เงินต้นมาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าบัญชีเลยนะเพราะว่าดีลของ Greenwood เนี่ยนักเตะเป็นนักเตะ Academy นะครับไม่ต้องมาเกี่ยวกับเรื่องของ amortization หรือว่าค่า ตัดจำหน่ายแต่อย่างใด นะครับขายไปปุ๊บได้เงินเข้าเต็มๆแล้วก็อย่างที่คุยกันไปคือมี sell on clause อยู่ที่ 40-50% ด้วย นะครับในส่วนของดีลขาออกดีลอื่นๆ นะครับให้ เราไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ว่าเบื้องต้นเนี่ย ดีลของกองหลัง ทางเดวิดออนสตีนครับเขาก็รายงานว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กควาย กับวิกตอร์ลินเดเลฟเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจน นะครับมันยัง unclear อยู่ว่า สรุปแล้วเนี่ยสองคนนี้จะย้ายทีมไหมนะครับคือราฟารันไปแล้วก่อนหน้านี้ นะครับแต่ว่าลินเดเลฟเนี่ย ร็อบดอสัน tier 2 ESPN ก็รายงานก่อนหน้านี้นะครับว่าสโมสรเนี่ยจะเปิดรับข้อเสนอจากทีมอื่น นะครับเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กควายอันนี้คือข้อมูลเดิมนะครับซึ่ง พอออนสตีนเขารายงานว่ายังไม่เคลียร์เนี่ยมันก็ยังเปิดกว้างนะครับที่2คนนี้จะย้ายทีมออกไป นะครับในรายของคาเซมิโร่ โรมาโน่ก็ยังรายงานเนืองๆนะครับว่ามีทีมจากซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจอยู่ นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเข้ามานะครับจากทางเจมส์ซักเกอร์ tier 1เทเลกราฟก็รายงานเข้ามานะครับว่าสกอตแม็กทูมิเน่ก็เป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยที่แม็กโทเองเนี่ย สัญญาเหลืออีก1ปีนะครับบวกออปชั่นเพิ่มอีก1ปีแล้วก็มีรายงานมาจากดักเกอร์บอกว่าฟูลแลมครับเป็นทีมที่ ยื่นข้อเสนอล่าสุดเข้ามานะครับ เกี่ยวกับดีลของแม็กโทมิเน่แต่ว่าโดนปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะครับยูไนเต็ดต้องการ30ล้านปอนด์ซึ่ง ยังไม่มีใครยื่นเข้ามาถึง นะสัญญาเหลือ1ปีนะ บวกกับออปชั่น นะครับแต่ขอ30ในมุมของผมนะส่วนตัว นะครับก็ถือว่า ไม่ได้แย่กับการตั้ง30ครับสำหรับแม็กโทมิเน่นะไม่รู้ว่าท่านอื่นๆนะครับในคอมเมนต์นะครับมองอย่างไร ฉะนั้นเนี่ยขาออกของเรากรีนวูดไปแล้วนะครับซานโชเนี่ย สถานการณ์ณตอนนี้ก็คือเทนฮากเขา move on ละ ให้สัมภาษณ์เมื่อวานกับ Manchester Evening News ครับ บอกว่าเอ้ยซานโชเป็นนักเตะที่ดีเราขีดเส้นใต้ไว้ชัดเจนแล้วเราเคลียร์แล้วเรา move on แล้ว นะครับฉะนั้นอ่ะ สถานการณ์ณเวลานี้สำหรับซานโชก็คือกลับมาอยู่ในทีม นะครับก็ตัดออกไปจากข่าวซื้อขายนักเตะก่อนแต่มันก็ยังไม่ได้ 100% นะครับว่าซานโชจะแบบ อยู่ต่อ นะครับ คือ ถ้าสมมติว่า มันมีทีมอื่นเนี่ยนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามาก็ต้องมาดูอีกทีเพราะว่าสโมสรตั้งราคาซานโชไว้ที่40ล้านปอนด์คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวระดับสูงก็รายงานเข้ามาว่ามันยังไม่มีความชัดเจนกับสถานะของซานโชด้วยซ้ำนะ ว่าจะอยู่ต่อ 100% เพียงแต่ณตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ใน squad หรือว่าอยู่ในทีม อันนี้คือภาพที่ มันเห็นกันได้ชัดเจน นะครับ ทีนี้นั่นคือขาออก ขาเข้านะครับคือสถานการณ์ที่เราจะต้องมาคุยกัน เรื่องราวมันเดือดมาตั้งแต่เมื่อช่วง เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ย้อนกลับไปนะเมื่อช่วงบ่ายวันอังคาร นะครับกับสถานการณ์ของกองหลังตัวใหม่ อ่ะเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า วารานไป นะครับแล้วก็รับฟังข้อเสนอของลินเดเลิฟแน่ๆนะครับถ้าจำไม่ผิดมีทีมจากตุรกีอย่าง เฟเนบาเช่ทีมน้ำมูนี่แหละที่เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจลินเดเลิฟ นะครับมันมีกองหลังที่ไปแน่ๆ1คนอาจจะมากสุด3มันก็ต้องมีกองหลังเข้ามาเสริมใช่ไหมครับและคือก่อนหน้านี้เนี่ย มี รายงานมานะครับแม้แต่ ออนสตีนเอง นะครับหรือว่าดักเกอร์เองก็โน้ตกับเราไว้ตลอดว่าดีลของมาไตเซลิก ที่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่คุยโครงสร้างดีลกับบาเยิร์น กับดีลของจารัดแบรนด์เวตที่ราคาระหว่างยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันมันยากที่จะตกลงกันได้2ดีลนี้มันคนละดีลกัน นะครับซึ่งแบรนด์เวตเนี่ย หลังจากที่แอสตันวิลล่าปิดดีลอามาดูโอนาน่าค่าตัวประมาณ50ล้านปอนด์นะครับเอเวอร์ตันเขาก็ยิ่งไม่ต้องการ ที่จะ ร้อนเงินนะครับไม่ต้องการเงินด่วนๆอ่ะ คือไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแหละ ใช่ไหม เอเวอร์ตันเขาก็ ยังคงแสดงจุดยืนเหมือนเดิมครับ ที่จะ ตั้งราคาของแบรนด์เวตไว้ที่70ล้านปอนด์ ไม่ลด นะครับเขาพูดชัดเจนว่า ค่าตัวของแบรนด์เวตเนี่ยมันต้องอยู่ใน rate เดียวกับแม็กควายตอนย้ายจากเลสเตอร์มายูไนเต็ดอยู่ใน rate เดียวกับ ยอสโก กวาดิโอตอนมาแมนซิตี้เวสลีย์โฟฟาน่า นะครับตอนไป อยู่กับเชลซี ต้องอยู่ใน rate นั้นเท่านั้นครับฉะนั้น โอกาสที่ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันมันจะมาประสานกันได้ในดีลของแบรนด์เวตมันก็ยาก แต่แบรนด์เวตกับเดลิกแยกกันนะครับ ไอการตกลงแค่โครงสร้างดีลเนี่ย มันใช้เวลานานจนแฟนๆบางส่วนก็รู้สึกผิดสังเกตว่าเอ๊ะคุยกับเดลิกถ้าเร่งนิดเดียวมันก็น่าจะปิดดีลได้แล้วไม่ใช่เหรอ นะครับซึ่งมันมาพร้อมๆกับข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่ายูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้กับลีลนะประมาณ 42 ล้านปอนด์บวก add-on ในดีลของเลนิโยโรซึ่งลีลตอบรับไปแล้ว แล้วก็เหลือเพียงแค่ การ รอการตัดสินใจของตัวโยโรเองเพราะเราทราบกันอยู่แล้วว่าโยโรเนี่ยตอนแรกเขาต้องการไปเรอัลมาดริด แต่เรอัลมาดริดก็ยังชิลๆนะครับพวกเขาชัดเจนว่า ข้อเสนอที่เขายื่นไปเนี่ยไม่ต้องยื่นเยอะก็ได้คือจ่ายนักเตะมันไปที่นั่นอยู่แล้วก็ยื่นน้อยๆแล้วก็รอโยโรปฏิเสธทุกทีม ต่อให้ทีมอื่นเนี่ยยื่นข้อเสนอมาให้กับลิวเยอะแค่ไหนถ้าโยโรไม่ไปนะครับเรอัลมาดริดยื่นน้อยๆนะครับโยโรก็จะทำให้ลิวเนี่ยต้องรับข้อเสนอ หรือถ้าเกิดว่าลิวยังไงก็ไม่รับข้อเสนอนะครับก็ เท่ากับว่าโยโรก็รอเล่นที่ลิวสัญญาปีสุดท้ายอีกปีนึง นะครับแล้วปีหน้าปี 2025 ก็ย้ายไปมาดริดแบบฟรีๆ อันนี้คือสิ่งที่มาดริดเขาน่าจะ plan ไว้แบบนี้นะครับ ส่วนยูไนเต็ดยื่นไปเนี่ย ที่ 42 ล้านปอนด์บวก add-ons นะครับ ก็นับว่าเป็นการต่อสู้ของสโมสร ที่สู้อย่างสมศักดิ์ศรีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับข่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็คือว่าอ่ะ เบื้องต้นนักเตะยังเงียบอยู่นะนักเตะยังตัดสินใจไม่ได้นะเพราะว่า อ่ะมันก็ทางนึงก็เรอัลมาดริดอ่ะแต่ยูไนเต็ดก็ยื่นเข้ามานะครับโดยที่เบนจามินโคเรสผู้สื่อข่าวประมาณ tier 2จากเลอปาริเซียง ก็ระบุเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าไอ้ข้อเสนอหรือว่าตัวแพ็กเกจตัวโปรเจกต์ที่แมนยูไนเต็ดเสนอไปให้กับโยโรแล้วก็ทีมเอเย่นเนี่ย มันเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจเหมือนกันนะ และมันก็ทำให้ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มาต่อสู้ ในดีลนี้กับเรอัลมาดริด แบบโหขึ้นมาระดับที่ใกล้ๆกันนะคือใจนักเตะไป มาดริดแน่ๆครับแต่ว่าข้อเสนอของยูไนเต็ดที่ยื่นไปมันก็มองข้ามไม่ได้ ในขณะที่สถานการณ์ของเปแอสเชเนี่ย คุยกันภายในละนะครับในทีมหลังบ้านแล้วก็ไม่เดินดีลโยโรเลย คือทำใจอยู่แล้วว่าโยโรไปต่างแดนแน่ๆ นะครับหรือว่าลิเวอร์พูลอ่ะเลือกที่จะออกแล้วก็ไม่เดินดีลตั้งแต่แรกในเวลานี้นะครับ แต่แมนยูไนเต็ดเลือกที่จะเฮ้ย ปักหลักว่ะ ยื่นข้อเสนอจริงจัง นะครับเสนอโปรเจกต์ที่ดีที่สุดไป ก็มีมุมมองของแฟนบอลครับ ใน บางส่วน ที่มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สมมุตินะสมมุติว่าได้ตัวโยโรมาจริง นะครับ มันจะเป็น statement หรือว่ามันเป็นแบบจุดยืนของ ENEOS เลยนะ นี่คือการประกาศชัยชนะ นะครับเหนือ เรอัลมาดริดคือ plan ของมาดริดก็คือชัดเจนเราคือเรอัลมาดริดเราคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่แชมป์ยุโรป15 สมัย นักเตะทุกคนก็ต้องย้ายมาทีมเราแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจูงใจแล้วก็ดึงตัวโยโรมาได้เนี่ยโอ้โห นะครับไม่เบาเลยนะครับคุณสามารถที่จะเอาชนะ ดีลที่เรอัลมาดริดตีตราจองไว้ได้อะ การเดินเกมตลาดซื้อขายเราไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่สำเร็จ นะครับก็คือตัวนักเตะไปเรอัลมาดริดอยู่ดี อย่างน้อยนะครับทาง Ineos ก็แสดงให้เห็นว่า Ineos มีความทะเยอทะยานนะครับที่จะมองหานักเตะระดับชั้นยอดเพราะว่าเลนี่ โยโรคือ wonderkid ในตำแหน่งกองหลังอยู่แล้ว นะครับคือเราไม่จำเป็นจะต้อง มองอะไรลึกมากเลยครับนอกเหนือจากว่า PSG สนใจลิเวอร์พูลสนใจเรอัลมาดริดสนใจนี่คือทีมชั้นยอดทั้งนั้นนะครับโยโรไม่ได้มีข่าวกับพวกเอมโปลีนะครับเอสปันยอลราโยไม่ใช่ครับเราสู้กับเรอัลมาดริดลิเวอร์พูล PSG และเราเป็นทีมเดียวที่ยื่นไปอย่างจริงจังนอกเหนือจากเรอัลมาดริดนะที่เป็นทีมตัวเต็งอยู่แล้วฉันต่อให้ไม่ได้ดีลนี้ นะครับ นี่คือ สิ่งที่ Ineos ทำครับ ในตลาดรอบนี้แล้วทีมหลังบ้านของเกลเซอร์ <laughs> ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน นะครับ บอร์ดบริหารทีมหลังบ้านใหม่ แดนแอชเวิร์ธนะครับเจสันวิลค็อกซ์แมตต์ฮาร์กรีฟ นะครับโอมาบาราดา พวกเขาเหล่านี้มีความทะเยอทะยานมากขึ้นครับ ที่จะ หาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ นั่นแหละครับ คำถาม มันก็คือว่า ท้ายที่สุดแล้วใจของเลนี่โยโรอยู่ที่ไหน เอาจริงๆนะครับเมื่อวานในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็มีเรื่องตื่นเต้นนิดๆนะครับมาให้แฟนยูไนเต็ดลุ้นกัน ก็คือนักข่าวที่ชื่อนาบิลเจลิตจากฟรองซ์ฟุตบอลเขาเป็นคนแรกนะครับที่รายงานเข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอไปที่ลิวซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใคร กล้ายืนยันได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็เข้าใจว่าก็ใจนักเตะไปอยู่เรอัลมาดริดไม่ใช่เหรอ นะครับแล้ว แมนยูไนเต็ดจะยื่นไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นาบิลเจลิตรายงานเป็นคนแรกหลังจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมงให้หลังครับโรมาโน่ก็ยืนยันว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปที่ลิวจริงๆฉะนั้นเจลิตเป็นคนแรกอีกครั้งหนึ่งในช่วงเมื่อหัวค่ำวันอังคารที่รายงานเข้ามาว่ามันมีการเจรจาสัญญา นะครับกับ เอเย่นของฟากของโยโรนะครับกับแมนยูไนเต็ดคือเหมือนใจนักเตะเริ่มแง้มๆแล้วอ่ะนิดๆหน่อยๆแล้ว แต่ว่าดูแบบนั้นเองก็ยืนยัน 100% ตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าสื่อระดับสูงยังไม่ได้ยืนยันเข้ามายังไม่ได้ confirm ตรงนี้นะครับ และ ถ้าสมมุติว่าหลายท่านต้องการฟังจากโรมาโน่ โรมาโน่ ยังเฉยกับเรื่องนี้แล้วก็รีทวิตสิ่งที่ตัวเองเคยทวิตมาครับ ยืนยันคำเดิมว่าณตอนนี้ priority นะครับหรือว่าเป้าหมายของโยโรเป้าหมายหลักก็คือเรอัลมาดริด นะครับสถานการณ์ยังคงเดิมครับแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปแล้วรอโยโร นะครับแล้วก็เรอัลมาดริดเองก็รอโยโรเหมือนกันโดยที่ เรอัลมาดริดเองมั่นใจ ว่าพวกเขา ไม่ต้องไปยื่นข้อเสนอแพงๆครับ และใจของโยโรเนี่ยอยู่ที่เขาอยู่แล้ว สุดท้ายครับ ก็มีรายงานล่าสุดมาจากฟาบริส ฮอว์กินส์ผู้สื่อข่าว tier 2จาก RMC Sport นี่คือผู้สื่อข่าวระดับสูงสายฝรั่งเศส นะครับให้ข้อมูลมาว่า มาดริดยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับ16 ล้านปอนด์บวก 8 ล้านปอนด์ add-ons นะครับแน่นอนว่าลีลปฏิเสธข้อเสนอนี้เพราะว่า ฟากของยูไนเต็ดยื่นไป นะครับประมาณ 42 ล้านปอนด์บวก add-ons นะครับหรือประมาณ 51 ล้านปอนด์รวม add-ons ไปแล้วนะครับ ก็คือ 42 บวก 9 อ่ะอันนี้คือความเข้าใจเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ มาดริดเนี่ยแค่16บวก8เรา42บวก9ลีลเขาเลือกข้อเสนอเราอยู่แล้ว นะครับแต่เพียงแต่ว่าไอการที่ข่าวกับยูไนเต็ดมันมาแรงขึ้นและยูไนเต็ดมีความจริงจังที่จะเสนอโปรเจกต์เข้าไป นะครับเหมือนกับเป็นผู้ชายคนที่จีบอย่างจริงจังอ่ะแสดงความจริงใจเต็มที่อ่ะ นะครับคือทุ่มทุกอย่างแล้วก็ไม่ใช่ทุ่มเงินนะแต่ทุ่ม ด้วยความจริงใจอ่ะเอาใจไปเขาอย่างเต็มที่ นะครับมันทำให้เรอัลมาดริดกำลังจะยื่นข้อเสนอ ใหม่นะครับมาที่ลีล แต่ข้อเสนอใหม่เนี่ยเท่าไหร่ นะครับและ สุดท้ายแล้วเนี่ย ลีลจะตอบรับหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้ นะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวระดับสูงก็ยังไม่ได้มีการ confirm นะว่า มันมีการเจรจาพูดคุยในเชิงที่โยโรเปิดใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว นะครับฉะนั้นข่าวมันก็มีแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็ต้องมารอดูในวันนี้ นะครับว่ามันจะมีข่าวมาเพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกันค้างไว้ใช่ไหมครับว่าดีลของเดลิกกับดีลของแบรนด์เวดมันแยกกัน เดวิดออนสตีนครับก็รายงานเข้ามาตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ว่า ดีลของเดลิกแบรนด์เวดแยกกันจริงแต่ดีลของเดลิกกับโยโร คือหนึ่งเดียวครับต้องเลือกแค่คนเดียวเท่านั้น นะครับ ความคิดบางส่วนนะของแฟนๆก็คือโอ้โห มันเหมือนเดลิกเป็นตัวคั่นเวลายังไงก็ไม่รู้ นะครับเจรจามาตั้งนานแต่สุดท้าย ออนสตีนก็บอกว่ายูไนเต็ดจะให้ priority ครับหรือว่าจะให้ความสำคัญกับการเดินดีลโยโรมากกว่า
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ออนสตีนบอกนะ ระดับสูงว่ามาแบบนี้ก็ต้องตามนั้นนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดลิกกลายเป็นดีลที่ถูกคุยแล้วแล้วก็เหลือโครงสร้างดีลนิดนึงก็เคลียร์แล้วแต่ ถูก ค้างไว้นะครับแล้วก็กลายเป็นดีลที่จริงๆก็เดินดีลเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ความสำคัญของดีลเป็นรองเลนี่โยโร นะครับ แต่จุดเนี้ยมันก็แสดงว่าทาง Ineos แล้วก็ทีมหลังบ้านเนี่ยคือเขาต้องการที่จะ แสดง ศักยภาพจริงๆว่าถ้าพวกเขาได้ดีลเนี้ยแล้วเป็นการชนะเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โห นะครับมันจะเป็นการเดินงานที่สุดยอดมากๆแต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่า ถ้าสมมติว่าชนะไม่ได้ นะครับวิสัยทัศน์แบบนี้การทำงานแบบนี้นะความทะเยอทะยานแบบนี้นะครับ แค่นี้มัน ก็สุดแล้วอะคือมันไม่ใช่แค่เอาเงินไป ล่อเขาหรือว่าแบบ เอาเงินไป ทุ่มแค่นี้นะครับเหมือนกับในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดนะ แต่ว่า จากข้อมูลของเบนจามิน คัวเรสนะครับผู้สื่อข่าวประมาณ tier 2จากเลอปารีเซียงเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงคนหนึ่งนะครับ คัวเรสเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าโปรเจกต์ที่ยื่นไปมันมีความโน้มน่าโน้มน้าวใจน่าดึงดูดใจ ฉะนั้นน่าสนใจครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ตอนนี้ยูไนเต็ดจะยังเป็นรองเรอัลมาดริดนะครับจากรายงานของฮอว์กินส์และการยังไม่ confirm ข่าวจากโรมาโน่ในเชิงที่มันจะมาทางยูไนเต็ดนะเพราะว่าโรมาโน่ก็ยืนยันนะครับว่า ตัวของโยโรเองเนี่ยอันดับแรกคือเรอัลมาดริดอยู่แต่ นะครับ สถานการณ์มันก็ยังไม่จบ ผมว่าดีลของเลนี่โยโรเนี่ย มันยัง รอลุ้นไปถึงฉากสุดท้ายได้ครับแต่ว่าตอนนี้ ยังคงเป็นเรอัลมาดริดที่เป็นต่อ นะครับ แต่ว่าจากภาพที่พาดไว้คือสะเทือนราชันเนี่ย เราพยายามต่อสู้จริงๆครับและคำว่าสะเทือนไม่ได้หมายความว่าจะปิดดีลแล้วก็ได้มาจริงๆ นะครับแต่คำว่าสะเทือนหมายถึงว่า ถ้ายูไนเต็ดไม่ได้ จริงจัง นะครับเข้าไปพูดคุย นะครับกับทีมเอเย่นขนาดนี้ นะครับ ลองคิดว่าถ้าสมมติยูไนเต็ดสถานะเป็นแค่สนใจแล้วก็ไม่ได้ยื่นเหมือนกับ เคสของลิเวอร์พูลหรือว่าเปแอสเช นะครับเรอัลมาดริดคงจะไม่ต้อง เร่งร้อนนะครับในการยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามา คือเราทำให้ทีมอย่างมาดริดต้องคุยแผนกันใหม่แล้วก็มาสู้กับเรา นะครับนี่คือทีมที่ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะนี่คือทีมที่ได้ไปเล่นแค่ยูโรป้านะ นะครับแต่มันคือความท้าทายจากทีมที่ ไปเล่นยูโรป้าแบบเรานี่แหละนะครับน่าสนใจน่าสนใจแต่ก็ต้องย้ำนะถ้าเกิดแฟนเรอัลมาดริดเข้ามาในคลิปนี้นะคุณก็ยังเป็นต่อนะครับอันนี้ก็เข้าใจอะแต่ว่า จากทีมหลังบ้านที่ทำงานไม่ได้เรื่องครับ อันนี้ต้องอธิบายแฟนทีมอื่นแบบนี้แต่เราทำงานดีขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่สุดท้ายนะครับแฟนบอลอย่างเราก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะครับ
ช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond ครับนะครับเติมเต็มความฝัน นะครับ กับความสุขนะครับที่จะมอบให้กับคนที่เรารักได้นะครับด้วยเพชร1กะรัตน้ำร้อยครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ในราคาเพียง 30,000 บาทนะครับพร้อมใบเซอร์ระดับโลกครับ JA แล้วก็ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ครับพิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทนะครับลดเพิ่ม 3,000 บาท นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Suzuki Easy Drive ครับ โปรโมชั่นล่าสุดดีๆจาก Suzuki นะครับผ่อนสบายในสไตล์คุณครับเลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่าดอกเบี้ย 0% นะครับฟรี 90 วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนนะครับโปรโมชั่น ยังอยู่ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับหรือว่าที่ suzuki.co.th นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับนี่เลยนะครับกินแล้วดีต่อสุขภาพเอาไปกินตอนทำงานก็ได้กินตอนดูบอลก็ได้นะครับนี่คือรูปแบบของซองช็อตนะครับรสบาร์บีคิวนะครับฉีกมุมซองแล้วก็รับประทานได้อันนี้คือรสดั้งเดิมนะครับฉีกแล้วก็กินได้เลยนะครับอร่อยแน่นอนแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะ ก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับไม่รู้จะขอบคุณแบบใดจริงๆนะครับก็ขอบคุณที่สร้าง community ดีๆแบบนี้มาด้วยกันนะครับ ท้ายที่สุดท่านใดที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องทางของเรานะครับ add ไลน์มาที่ @talktonat ครับตามที่ปรากฏอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ add เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับทุกท่านครับ อยากจะคอมเมนต์พูดคุยในส่วนไหนก็ด้านล่างมีอยู่ คำถามนี้ดีไหม คุณคิดว่าคุณจะเลือกเดลิกหรือว่าคุณจะเลือกโยโรคำถามนี้เนี่ยใน เพจนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาแฟนๆก็เถียงกันเยอะ นะครับเพราะว่าพอพูดถึงโยโรเนี่ยมันก็จะมีคำว่ามีใจไม่มีใจใช่ไหมแฟนบอลบางส่วนก็จะบอกว่าไม่มีใจก็ไม่ต้องมานะครับแต่บางคนก็บอกว่ามีใจอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะดูมีใจแบบแม็กโทสิถูกไหม นะครับมีใจอย่างเดียวแต่นักเตะมันศักยภาพมันไม่ได้ พาทีมไปถึงแชมป์ได้สุดท้ายพอลงไปเตะจริงไอ้พวกมีใจแต่เล่นไม่ดีแฟนบอลอย่างพวกเราก็บ่นเขาอยู่ดี ใช่ไหมนะครับเพราะว่าโยโรเองก็เป็น wonderkid ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแล้วแต่คุณจะมองนะ ว่า ถ้าเป็นเดลิกที่ใจนักเตะมาแล้วนะครับอายุ20 กลางๆอายุการใช้งานน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นโยโรต้องเอาชนะใจเขาซะหน่อยแต่ว่าถ้าย้ายมาอายุยัง18 ปีอยู่กันยาวๆคุณจะเลือกดีลไหนนะครับคอมเมนต์ด้านล่างมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกนาทีปีศาจแดงครับสวัสดีครับ ย้ำอีกครั้งว่าอยากฟังแบบสั้นๆนะแบบสรุปนะแอปสีแดงขออภัยแอปสีฟ้านะครับแล้วก็แอปสีดำมีนะถ้าเป็นทาง YouTube ก็จะเป็นแบบทุกนาทีปีศาจแดงเป็นฟังยาวๆสบายๆครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ